ข่าว Non-Farm คืออะไร คุณเคยได้ยินคำนี้หรือไม่ นี่เป็นข่าวอันตรายที่ต้องระวัง ข่าว Non-Farm คือการรายงานอัตราจ้างงานของสหรัฐ โดยจะมีประกาศทุกๆวันศุกร์แรกของเดือน เวลา 20.30 น. ประเทศไทย หรือบางเดือนอาจจะประกาศเวลา 19.30 น. ตามการปรับเวลาออมแสง Daytime Saving ข่าว Non-Farm ส่งผลกระทบอย่างไร ในช่วงเวลาการประกาศข่าว Non-Farm ตลาด Forex มักจะมีvolume ปริมาณที่สูงขึ้นมาก และมักจะทำให้เกิดการสวิงของราคาอย่างรุนแรงกับคู่เงินต่างๆ ในเวลาไม่กี่นาทีหลังการประกาศข่าว โดยเหตุการณ์ที่พบบ่อยคือ ราคาพุ่งไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หลายร้อย หลายพันจุดในช่วงไม่กี่นาทีหลังจากการออกข่าว คุณทราบหรือไม่ นักลงทุนมืออาชีพส่วนใหญ่ หลีกเลี่ยงการเทรดในช่วงของการประกาศข่าว Non-Farm เพราะมีความผันผวนและมีความเสี่ยงที่สูงมาก แต่ก็ยังมีนักลงทุนอีกบางกลุ่มที่นิยมเทรดข่าว Non-Farm โดยให้เหตุผลว่านี่เป็นโบนัสประจำเดือน หากคุณยังมีประสบการณ์ในตลาด Forex น้อย หลีกเลี่ยงการเทรดในช่วงที่มีการประกาศข่าว Non-Farm นั้น มักเป็นทางเลือกที่ดีกว่า หากคุณชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่ปุ่มด้านล่าง และหากคุณต้องการศึกษาเพิ่มเติม สามารถติดตามข่าวสาร บทความใหม่ๆ ได้จากเว็บไซต์ของเรา